ิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรัตตาหวเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทวนะคันทพ,พูณนะมาโรสหะผุมุนาชิตังอปะชิตังกะยิลาตถารูปัสสะชัน สิทิสีบสวดเกตุตตะโสตภาสิตะนิทังเตนะพระขวตาชาณตาปัสตาอะระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุนเหมาอนุสันเวนะมาปะรัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสสัมปทานีนะมา ตุมานายคาเหนมาอาการะปาริวิตาเกนมาทิินิชานะกันติยามาทัพพารูปตายะมาสามโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตานาวะชาเนยญาอิอเมธรรมากุสราอิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวินโยคาราหิตา อิเมธมาสสมะตาสมาทินาอหิตายะทุกายะสังวัตตันติอัะตุเมเหปะชะเหยยทะยะทะตุงเหอัตนาวะชาเนยาทะอิเมธมรมสกุสะลาอิเมธมรมสอนัวชาอิเมธมรมสวิญยูปัสสาอิเมธมาสสมัตาสมาทินาหิตายะ ายะสังวัตันติอาทะตุเนเฮลอุปสัสมปันปัจจะวิหารืยยาถาติสิบห้าบทสวดอุปาะเนยสูตรอุปปะเนยติชีวิตะมัปะมายุงชารูปะีตัสานะสันติตานา เอตังพยัญเนะเปกามโนปุญญาณิกะยิราธาสุขาวหานิอุปานิยติชีวิตะมปะมายังชารูปนียตสานติตนาเอตังพยังมระเเปกามโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโคโยทะกาเยนะสังยโม วาจายะอุทาเจตสาตั้งตัสสะเปตสะสุขายาโหติยังชีวะมาโนปะโรติปุญญังธัมโมหาวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนนะทุกขติณขจติธรรมจาริง สัพเพสังคาราอนิจจติยถธาปัญญายะปัสสติอะทานิพินทติโุเคอาสามะโควิสุตธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยะธาปัญญายะปัสสติอะทานิพินทติุกเคเอสามะโควิสุตธิยาสัพเพธรรมานัตติยะธาปัญญายะปัสสติ อาธานิพินทติโกเคเอตามโควิสุติยาสิบหกบทตวดอาปัน,นะกะัชาดกอาปัน,นะกะัทาน,นะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตัทัญญายะเมทาวีตังขันเฮย,ยะอาปัน,นกังพาหุงเวสะะนังยันติ ปปตาเนวนาจชะอารามะลุคเจตักานิมนุษสาพยัปตาจิตาเนตังโกสารนังเขมังเนตังสารณะมุตตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังคันจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญยาปยัสติทุกข,งกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจะอติกมังอริยัจะอัตถังกิกังทุกโคปัสสะมะขามินังเอตังโคสะระนังเขมังเอตังสะระณมุตตมังเอตังสะระณะมาคัมมะสัพพะทุกขะปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดพัดเทกรัตะคาถาอะตีตังนานวาอะตีตังนานวาขเมยยะนับปาติกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรกำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตีตามปะฮีนันตินันตังอป,ปัตตันจะอานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป,ป็นอันยังไม่ถ,ถึง,ง,ง,ป,ป,ง,ง,ป,งปัจจุบันนันจะโยธรรมตถาตถาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปปังตั้งวิทธามมนุรูไหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่ขอนแผ่นในธรรมนั้นนั้นได้ อุค์นั้นจพิงเจริญธรรมนั้นหน,หนึ่งให้ปุโปงเธอรออาเชวะกิจจะมาตบปังโกชัญญามารละนังสุเวเพิ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้กันตายในวันพรุง่งนาฮิโนสังขารันเตนะมหาเสนเนนะมัจุนาเพราะว่าความผาดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตมาตันถิตังตั้งเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขามทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นและว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แล 18, สิบแปดบทสวดพินณนะปัจเจเวคณะปาทาปแปเชลาธรรมโมหิตชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระญาติธรรมโมหิพระาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณะน,นังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผ้นความตายไดไม่ได้สัพเพหิเบปเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มัสโกมิกรรม,มะทายาโทกรรมยโยนิกรรม,มะพันตุกรรม,มะปิตาสารนา เรามีการเป็นของต้นมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่เพิ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกัรละยานังวาตาปังกังวาตัสสะทายาทาภาวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหติอภินันตปัจเจเวกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะขาวทาทุกขบปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโนโตสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหิ สัมพระตังปุญญาวสัมประทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานางเทตันตุสัทยะสิรังรักกันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขจันตุเทวตาภตาสัพเพพุทธาภราปตตาปจเจกานังจะยังบาลังอรหันตานันจะไดเชนะรักขังพันธาิสัพโส 20บทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปกะเรโพธิะเรตะ้งหิงตะหิงตาธรรมธาเนณะพระวันตุโปจิตตาโซจิงกโรนเตทะวิหารมันเถรทรามัมชาณวกจัปิิโกสารามิกาธานะปฏิอุปาสการ ขามาจากเทสานิขามาจากอิสราสัปปะสัปสปานาภูตาสุกิตาพวันตเตชราผูชายเยปิจากอันทัสัมผวาสังเซธาชาตาอัตโวปปาดิา้านิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทุกัสะกะรนตุสังขยังทาตุจีรังสุตังธรรมู ธรรมะเทวราจะปุคขาสังโฆโหตุสมะโควาอัธยาชะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธมุสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุญยามะธรรมะอวิยะปเวทิเตยี่สิบสากี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาแปล บุญัสิธานิกะตัสสะยานัญญาณิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนหนตุสัตตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณาวันตายะไม่หังมาตาปิตาทโยทิธาเมจจาปยาทิฐาวาอันเยมัชัตเวลิโนสัตตาติถันติโลกัสิงเตปุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจะดูโวการาสังสันตาภาวะภเวยาตั้งเยปติทานมเมอะมะอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเทว,วาเตสังนิเวทยุงมายาทินานะปุญญานังอนุโมทะนะเหตุนา สเพสตาสธาโหนตุอาเวลาสุขชีวินโนเคมัปปะทันจปะปปโอนตุเตสาสาสิชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้วคือชอนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรืแมไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกานตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้นจงอนุโมทนาทานเองเถอก็อสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบ การให้วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แมวขอศัพทางปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขสมอเถอดและจงถึงทางอันกเกษมเธอขอความหวังอันนี้ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงฆ์งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากถูกัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ มื่อ,อนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่คาพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพิณาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สรางสร่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จตักสิทธิ์ทุกประการเทษิ บุญผู้สนของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรมรมะบูชาสังคบูชาขอผลบุญี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธารุ่มสวดมนเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งรวงในน้ทกทการงาน นาต่ออปุปสรรคน้มาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนายความสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญา,าและเจริญด้วยจตุปิทธาพรชัยดังสี่คืออายุวันนะสุขะพระแลเธอขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดแห่งรีทุกท่าน